วันนี้ผมนักล่าแห่งบ้านดงครับ พามาเก็บลูกยางป่าครับ โอ้ ดูครับ ดกมาก หนูเดินไปก่อน กินผลไม้ตามฤดูครับ ปลอดสารพิษครับ ลูกยางหวานๆ ครับ โอ้ ลูกหว้า เอ้า นี่ ลูกหว้าก็มีด้วย ผมก็ไม่ได้ดูนะ ลูกหว้ากระดอตา โอ้ มาดูลูกยางดีกว่า ดกมากครับ อยู่ในดินครับ โอ้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เก็บดูลูกที่มันยังไม่งอมมาลูก เออ มันแห้งไปหรือเปล่า ลูกนั้นนะ เก็บลูกประมาณขนาดนี้ที่มันไม่งอม ดูครับ เยอะมากครับ โอ้
ลุงล่ะ
เออ ไหน เออ โอ้ ลูกใหญ่เลยครับ เท่าแขนเลย อ่ะ เก็บไป เออ อ่ะ โอ้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยครับ ผลไม้ตามฤดูครับ เป็นผลไม้ป่า โอ้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ เท่าแขนเลย เยอะ ดูครับ ฝั่งนู้นก็เยอะครับ ข้างบนนะ ฮะ เก็บไป เก็บลูกที่มันแข็งๆ หน่อยแล้ว เอาลูกงอมมากนัก
ไม่ได้
โอ้ ดูตัวนี้ครับ ใหญ่ ใหญ่กว่าแขนไอ้ฟุกอีก <laughs> ลูกเบ้อเร่อเลย ทุกวางก็ได้เลย เออ เออ เก็บปะ ดูลูกไหนพอเก็บได้ เออ เก็บแป๊บเดียวครับ ลูกยาง ลูกยางป่า หวานหวาน ไหนชิมดูสิ หวานไหม ลูก เออ เพราะชิมเมื่อเช้าหวานอยู่ หวานนะ เออ <laughs> ผลไม้ตามฤดูครับ นี่ลูกนี้ก็ได้เอาเนี่ย ไม่ได้เหรอ เออ นี่อีกลูกหนึ่ง ข้างล่าง ลูกยางครับ บ้านผมมะแงวก็เยอะครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปครับ นี่นะลูกนี้มันสุกไปแล้วว่า นั่นนะ นี่นะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลย เต็มต้น ดกมากครับ เก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆ นะ ดู ลูก แต่ลูกใหญ่ๆ เลย ในดินก็มีครับเนี่ย ดูสิ มีลูกใหญ่ๆ ไหม กินผลไม้ตามฤดูกาลครับ ปลอดสารพิษครับ มาเก็บแป๊บหนึ่งก็ได้ ดูครับ ลูกยางป่าครับ หวาน เท่าแขนครับลูกนี่ โอ้ ใหญ่มากเลย